เอาละครับว่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Idiot TV นะ ก็วันนี้อยู่กันในเกม Ragnarok Origin เหมือนเดิม ก็ ผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้แล้วแหละว่ามันมีกิจไอ้ Summon Pet Limited Time กลับมาอีกครั้งหนึ่งคืออันนี้เราจะเลือกได้ทุกตัวเลยเนาะแต่อันนี้มาจริงๆ อันเนี้ยผมว่าเป็นโอกาสดีสำหรับ ใครหลายๆคนเลยไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟใหม่หรือเป็นเซิร์ฟเก่าที่กำลังแบบว่าเฮ้ยจะเลือก Summon สัตว์ตัวไหนดีเนาะสำหรับชาว Priest ก็แล้วกัน สำหรับ Priest เราควรจะเลือกตัวไหน ดี อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกเลยว่า ทั้งมุมมองของคนที่อาจจะมีงบมากนิดนึง หรือสำหรับใครที่อาจจะงบน้อยหรือบางคนอาจจะเป็น สายฟรีเลยก็ได้ เดี๋ยวมาดูที่ผมใช้ก่อนนะ หลักๆเนี่ยผมใช้ 4 ตัว ก็คือ Rabbit ฮวนฮวนแล้วก็ Nemesis Genesis แล้วก็ Earth Lord ส่วนใครเนี่ยครับที่ มี Earth Lord แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ใช้ อันนี้ผมบอกเงื่อนไขนิดนึง ก็คอนเทนต์ที่เราใช้มันก็จะเป็น PVP เนาะ Guild League แล้วก็ Guild War ซึ่งถ้าเกิดใครไม่ได้มีแบบตัวอื่นที่ดีกว่าอย่างวา tier วาบี tier 3แวมบิโอ tier 3หรือวัว tier 3อย่างเงี้ย ก็ใช้ไปก่อนได้ แต่ถ้ามีพวกสัตว์เลี้ยงพวกนั้นนะครับ ใช้ Earth Lord ก็ตอนที่มันเป็น ผมว่าใช้ตอนเวล8อะ มันเก่ง เพราะก่อนที่ผมจะใช้ Earth Lord เนี่ย ตอนที่มันยังเวล5อยู่เงี้ย ผมก็ไปใช้ไอ้ตัวเนี้ยด้วงเล็ก เวล10แต่พอเป็นเวล8แล้วผมก็เปลี่ยนมาใช้ เจ้า Earth Lord เพราะว่ามันดูเก่งกว่า ในความคิดของผมนะ อ่ะเดี๋ยวมาที่สัตว์ Limited Time กันดีกว่าว่าเราควรจะ summon ตัวอะไรบ้าง ต้องบอกก่อนเลยว่า ข้อดีของแต่ละตัวครับ ก็ค่อนข้าง เฉพาะนะ อย่างของกระต่ายเนี่ย อันเนี้ย จะทำให้เราสามารถยืนในคอนเทนต์ PVP ได้นานขึ้น เพราะว่าเราจะได้เกราะ จากค่า M Attack ของกระต่าย ไม่เราจะได้เกราะแล้วก็ได้ damage ด้วยจากตัวกระต่าย แต่มันต้องเป็น tier 3เนาะ อันนี้เนี่ยก็เก่ง ซึ่ง ถ้าถามว่าไปได้ไหม ผมก็คิดว่าไปได้ครับ แต่ข้อเสียของกระต่ายเนี่ย อันนี้คือ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดเนี่ยอาจจะงบไม่เยอะ มันไม่ได้การันตีว่ามันจะได้เนาะ มันมีโอกาสออกแค่ 60% แต่ถ้าถามว่า tier 2เก่งไหม ก็เก่งครับ ผมก็ยังใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้เนาะ เป็น tier 3อ่ะโทษที tier 3 tier 3เก่งไหมเก่ง เป็นตัวที่ผม ชอบมากเลยกระต่ายเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเก่งมาก มันทำให้แบบผม ยืนในคอนเทนต์สู้กับคนได้มากขึ้น หรือใช้ในการเก็บเลเวลเมื่อก่อนอย่างที่พีทเก็บเลเวลยากๆเนี่ยตัวนี้ก็ทำให้ผมแบบเก็บเลเวลจบมอนภายใน one hit ได้ แต่อันนี้ขอ FYI ไว้นิดนึง ถ้าเกิดใครไม่มีงบ ผมคิดว่า tier 1ก็เพียงพอแล้ว เวล1หรือเวล0ก็เพียงพอแล้ว แต่ถ้าเกิดมีงบ พอไปไหว ผมคิดว่าทำติดไว้ tier 3เนี่ยก็โอเค ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ย อันเนี้ยเหมาะสำหรับทุกคนเลย นั่นก็คือ Nemesis กับ Genesis สองตัวนี้ครับเป็นตู้ที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มเนาะสำหรับพีทด้วย โดยเฉพาะกับพีทเนี่ยค่อนข้างคุ้มเลย เพราะว่าจริง ๆ มันคุ้มแทบจะเกือบทุกตัวเลย มันสามารถใช้ได้ 2 ตัวเลย แต่ถ้าถามผมอยากให้เน้นไปที่ตัวไหน ถ้ามองไปที่ระยะยาวครับ ให้เน้นไปที่ Nemesis คือด้วยความที่เจ้าตัว Nemesis นะเดี๋ยวผมเปิดของผมให้ดู มันเก่งเมื่อเวลเยอะขึ้นเนี่ยมันจะยิ่งเก่งยิ่งเก่งอย่างไอตัวเนี้ยผมก็ทำไปที่ tier 5เดี๋ยวจะพยายามเก็บไปเรื่อยๆว่าหวังว่าสักวันมันจะ tier 8มันจะทำให้เราใส่ debuff เนี่ยดูดิโห debuff ใส่คู่ต่อสู้เราเป็นแผงเลย แล้วก็ devo เรารับ damage แทนเราด้วยเนี่ยทำให้เรายืนใน PVP ได้นานขึ้นไปอีก ส่วน Genesis ถามว่าเก่งไหมเก่งครับผมแต่มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น tier 3ก็ได้ มันเก่งตั้งแต่ tier 1แล้ว หรือ tier 0นั่นเอง แต่ tier 3เนี่ยมันแค่เพิ่มความสามารถของมันมา ให้มันเก่งขึ้นอีกนิดนึง แค่มัน buff damage เพิ่มให้เราอีกนิดนึง ซึ่งถามว่าในปัจจุบันนะครับ damage ที่เราไปลงในคอนเทนต์ PVP มันจริงๆ สัตว์เลี้ยงอะถ้าเราไม่ใช่สุลต่านนะเนาะมันก็ยืนได้แป๊บเดียวอยู่แล้วตัวสัตว์เลี้ยงของเรา หรือ damage ที่เราลงในคอนเทนต์ PVE อะเอาจริงๆล่าบอสหรือแม้กระทั่งลงดันต่างๆ มันก็แทบไม่ได้แบบส่งผลขนาดนั้นเหมือนช่วงตอนที่เซิร์ฟเวอร์เปิดแรก ๆ แล้ว ผมเลยคิดว่าตู้นี้ถ้าเกิดใครมีงบเน้นไปที่เนเมซิสแต่ถ้าเกิดไม่มีก็ไปทั้ง 2 ตัวก็ได้ครับ ติดไว้ tier 1ก็ได้ทั้ง 2 ตัวเลย tier 1ทั้ง 2 ตัวเก่งเหมือนกันใช้ได้ แล้วพูดถึงไอ้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ล่ะแวมบิโอผมอะแอบคิดว่าแวมบิโออะเงื่อนไขในการใช้มันอะถ้าเป็น tier 3อะครับ ถ้าเป็น tier 0นะมันไม่เก่งเลย เจ้าแวมบิโอ tier 0นะมันไม่ได้ให้อะไรเราเลย มันไม่ได้ให้ damage เรา มันแค่ดูดเลือด แล้วก็จะฮิวเลือดเราเนาะตอนเป็น tier 0แต่พอดูดเลือดแล้วพอด้วยความที่มันเป็น tier 0อะมันก็บาง มันก็ยืนได้แป๊บเดียวแวมบิโอเนี่ยดังนั้นเนี่ยขั้นต่ำที่จะต้องใช้คือ tier 3เลย ซึ่งผมเองก็ไม่มี ผมก็ใช้แค่ไม่ได้ใช้ tier 0ด้วย ไม่ได้ใช้เลย คือตัวนี้ตัดไปเลยครับ ถ้าเกิดเป็นสำหรับ Priest full sup ไม่ต้องเอาแวมบิโอโดยเฉพาะถ้าเป็นสายฟรีนะผมบอกเลยคุณไม่ต้องสุ่มเลยตู้นี้ ตัดทิ้งไปได้เลยครับ ไม่เก่ง ถ้าจะเก่งก็ต่อเมื่อ tier 5เท่านั้น แล้วถ้าเกิด tier 5ถ้าเอาไป weight กันกับเนเมซิสอีก ผมก็คิดว่าสำหรับพีทนะเนเมซิสอ่ะมันเก่งกว่า เพราะว่าแวมบิโอเนี่ยมันเราจะต้องแอบจะต้องแบบเหมือนเป็นตัวที่จะช่วยเราอาจจะต้องเป็นตัว damage นิดนึง ถึงจะดึงประสิทธิภาพของมันออกมาได้เต็มที่ ต่อมา ตู้วาบี อันนี้เนี่ยผมรู้สึกแบบอยากจะกลับไปตีตัวเองมากเลยผมอัพเป็นเวล1จริงๆวาบีสำหรับชาว Priest นะครับตัดไปได้เลยมันไม่เก่ง หรือจริงๆอาชีพอื่นถ้าดูคลิปนี้อยู่นะครับวาบีนะผมคิดว่าถ้าคุณมีงบไปได้แค่ tier 3ผมว่าสุดท้ายคุณไปตัวอื่นดีกว่าเพราะวาบีมันจะเก่งก็ต่อเมื่อ tier 8ที่ว่ามันจะได้ค่า Effect PVP Damage Bonus แล้วก็ PVE Damage Bonus ของเราด้วยอันนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยโดนเนาะเจอวาบี10ของสุลต่านตีตายนั่นก็เพราะว่ามันได้ Effect tier 8มานี่เองครับทำให้วาบีมันตีคนแรงแบบแรงโคตรๆเลยดังนั้นถ้าคุณมีงบไปได้แค่ tier 3ไม่ไป ส่วนบัว ก็ถ้าคุณไม่มีงบไป tier 10ครับไม่ต้องไปเลยตู้นี้ตัดไปเลยนะงั้นเดี๋ยวสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปคร่าวๆนะ ก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะสุ่ม สำหรับชาว Priest นะผมอยากให้เน้นไปที่ ตู้นี้แล้วกันเป็นคำแนะนำตู้นี้เลยคุณได้ตัวไหนมาทั้ง2ตัวใช้ได้ ต่อให้คุณได้เนเมซิสเป็น tier 3หรือได้เจเนซิสเป็น tier 3ผมการันตีเลยว่ามันจะทำให้ตัวคุณเก่งทั้งคู่หรือถ้าคุณไป tier 5สักตัวหนึ่งมันก็จะทำให้ตัวคุณ double up ขึ้นไปอีก สำหรับ2ตัวนี้หรือคุณจะพัก2ตัวนี้ไว้ที่ tier 3ก็ได้แล้วอาจจะไปนุชมีอยู่แล้วไปสุ่มเจ้ากระต่ายมากขึ้นแต่ตู้นี้นะครับ ผมคิดว่าอาจจะต้อง รับความเสี่ยงนิดนึงตรงที่ว่ามัน 60% อะ ที่มันจะออกถ้าเกิดมันไม่ได้ <laughs> มันก็ได้แบบสัตว์เลี้ยงกากๆเนาะส่วนแวมบิโอ วาบี แล้วก็ วัวเนี่ย คิดว่าไม่ต้องไปครับถ้าเกิดอยากจะไปจริงๆอาจจะเอาไว้ปลดว่าแบบตัวเองมี tier 0ก็ได้แต่ถ้าคุณทำแบบนั้นเนี่ยเหมือนคุณเอาทรัพยากรไปโยนทิ้งมากกว่า แบบได้มาคุณก็ไม่ได้ใช้เก็บเอาไว้ในคลังเนาะเหมือนที่ผมเก็บวาบีไว้ในคลังเนี่ยผมก็ยังรู้สึกเสียดายอยู่เลย หรือวัวเนี่ยผมเอาเหรียญอันนี้แลกมา120เนี่ยผมก็ยังรู้สึกเสียดายอยู่เลยผมเก็บไว้แลกตัวอื่นที่ใช้ดีกว่าเอาเก็บไว้แลกในเมซิสดีกว่าเผื่อจะทำ tier 8เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันหลักๆเนี่ยผมก็ใช้เป็น4ตัวนี้เผื่อใครจะจดเนาะสำหรับ สัตว์เลี้ยงสำหรับ Priest ผมมองว่า4ตัวนี้ชุดนี้เนี่ยตอบโจทย์ที่สุดละเพราะว่าสุดท้ายเราก็ทำได้แค่ tier 3 tier 5ถึงหรือที่ผมจะบอกไปว่าผมจะทำเนมิซิส tier 8อ่ะ มันก็ยังอีกไกลเลยผมเพิ่งสุ่มมาได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็ยังไม่ขึ้น tier 6เลยเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูกันแล้วก็ถ้าเกิด ชอบก็ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีคลิปใหม่ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาดูกันอีกนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย